คำถามข้อนี้ก็เป็นการแก้สมการ exponential ธรรมดาเลย คำถามกำหนดให้ว่า a เป็นเซตของจำนวนจริง ที่สอดคล้องกับสมการดังต่อไปนี้คำถามคือ ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ในเซต A เนี่ยมีค่าเป็นเท่าใด อันนี้ก็คือคงจะต้องไปแก้สมการให้ได้ก่อน แล้วก็จะเห็นเองว่า x มีค่าเป็นเท่าไหร่ได้ จากตัวนี้ก็ต้องสังเกตตัวเลขที่เขาใช้อยู่ด้วย ตรงนี้มีเลขที่พอจะสัมพันธ์กันอยู่ก็คือเลขตัวนี้เป็นเลข 4 ตัวนี้เป็นเลข 2 อันนี้น่าจะพอเปลี่ยนให้มันคล้ายๆกันได้ ก็เราก็เลยเริ่มต้นจากการเปลี่ยนเลข 4 เนี่ย เป็นเลข 2 กัน เลข 4 ก็คือมาจาก 2กำลัง 2แล้วก็มีกำลังเป็น x ข้างนอก ลบกับ 4 คูณกับตัวนี้ก็เป็น 4กำลัง root x ก็เปลี่ยนเป็น 2กำลัง 2ยกกำลัง root x ได้ ฝั่งขวามือก็ อันนี้ไปใช้สูตรว่าถ้ากำลังตรงนี้มันบวกกันมันสามารถแยกเป็น 2กำลัง x คูณกับ 2กำลัง root x ได้ด้วย แต่ตรงนี้ก็มีสูตรยกกำลังที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นต้นว่า สูตรว่า a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n จะต้องได้เอากำลังมาบวกกันลักษณะนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ในขั้นตอนต่อไปก็อย่างเช่นว่าเรามี a กำลัง m อยู่แล้ว แล้วทั้งหมดเนี้ยยกกำลัง n ข้างนอกอีกทีหนึ่งมันจะมีค่าเป็น a ยกกำลัง mn นั่นเอง จากตรงนี้ก็ พอจะ ทำให้มันเหมือนกันให้ได้ โดยการที่เราอาจจะมองว่าอย่างตัวแรกอาจจะเขียนเป็น 2กำลัง x แล้วก็กำลัง2แบบนี้ก็ยังได้อยู่แค่สลับ ตัวคูณกันแค่นั้นเอง เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีกติกาข้อนี้กันอยู่ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n สามารถมองเป็นกำลัง mn ได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นกำลังเป็น 2x แต่ว่าสลับกันเป็น x ก็เป็น 2 ก็ยังได้อยู่ ตัวต่อมาตัวนี้ก็คล้ายๆกัน ก็คืออาจจะมองเป็น2กำลัง root x ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้ก็ยังเท่ากัน ตัวนี้ก็โอเคยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ปรับให้มันหน้าตาเป็นแบบนี้แล้ว ก็ เทคนิคยอดฮิตของเราก็คือว่าเราจะกำหนดให้ ตั้งชื่อตัว a กับตัว b ขึ้นมา ตัว a ของเราเนี่ยน่าจะให้เป็น 2กำลัง x แล้ว b ก็น่าจะเป็น 2กำลัง root x จะช่วยให้คำถามง่ายขึ้นมาก ก็เลยเอาไปแทนมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวแรกกลายเป็น a กำลัง2ลบ4คูณกับ b กำลัง2เท่ากับ 3 เท่าของ ab แบบนี้ แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน กลายเป็นตัวนี้ เท่ากับ 0 มีอยู่แค่ 3 เทอม เพราะฉะนั้นวิธีที่เหมาะสมก็คือ สังเกตว่าเราดึงตัวร่วมไม่ได้เลย ถ้ามี 3 เทอมเป็นเลขคี่เนี่ยก็เหมาะกับการแยกตัวประกอบอยู่แล้ว ก็ไปแยกมา a กำลัง2เป็น aa แล้วก็ 4b กำลัง2ก็น่าจะเป็น 4b กับ 1b เครื่องหมายก็ตรงนี้น่าจะเป็นลบ น่าจะเป็นบวก อย่าลืมเช็คตัวตรงกลางด้วย ตัวนี้เป็นลบ 4ab ตรงนี้เป็นบวก 1ab รวมกันก็กลายเป็น ตัวนี้เลยลบ 3ab ก็แสดงว่า factor ถูกต้องแล้ว จากตรงนี้ก็เลยสรุปได้ว่า วงเล็บที่ 1 ก็จะมีค่าเป็น0ก็คือ a เท่ากับ 4b อันนี้เป็นอันแรก อีกอันหนึงก็คือ a บวก b เป็น0ก็คือ a เป็น ลบ b นั่นเอง หลังจากนั้นก็ a กับ b เราตั้งไว้แล้วเมื่อกี้นี้ ก็เอามาใส่เข้าไป 2กำลัง x เท่ากับ 4 คูณกับ 2กำลัง root x อันนี้พอจะไปต่อได้ ไม่ยากก็คือคล้ายๆเดิมว่าเราพอจะปรับเลข 4 ได้ ก็เลยปรับเลข 4 ใหม่เป็น 2กำลัง 2 แล้วมันจะคูณกับ 2กำลัง root x ก็จะเป็นลักษณะของสูตรนี้แล้ว ถ้าฐานเหมือนกันแล้วมาคูณกันแบบนี้ เราจะเอากำลังที่มีมาบวกกัน เพราะฉะนั้นก็สามารถพูดได้ว่ากำลังก็คือเป็น x ทางซ้ายมือ กับทางขวามือกำลังก็จะเป็น2บวก root x ก็ควรจะมีค่าเท่ากันด้วย หลังจากนั้นก็ไปแก้ตรงนี้ต่อ อันนี้ก็คงจะใช้วิธี ยกกำลังสองธรรมดา แต่ว่าอ่ะขอย้ายก่อนเป็นแบบนี้ ให้ root x อยู่คนเดียวซะ เวลากำลังสองจะได้ง่ายๆทางฝั่งขวามือ อันนี้กำลังสองมาก็เป็นลบ 4x บวก 4 เท่ากับ root x กำลังสองก็ได้ x ธรรมดา ย้ายข้างมาก็ หลังจากนี้ก็มีเหมือนเดิม 3 เทอมก็แยกวงเล็บปกติ เป็นลบ4ลบ1ก็ได้ลบ 5x โอเค x ก็เลยเป็น 1 กับเป็น 4 อันนี้มาจากการแก้สมการตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเรายังมีเงื่อนไขนี้ด้วย a เท่ากับลบ b ตรงนี้ก็ถ้าลองแทน a by a เป็นเท่านี้ แล้วก็ลบ b คือ 2กำลัง root x ปรากฏว่าตัวนี้เริ่มจะแปลกๆแล้ว เพราะว่า 2กำลัง x เนี่ยเป็นฟังก์ชัน exponential มีค่าเป็นบวกเสมอ ไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรก็ช่าง 2กำลัง x มีค่าเป็นบวกแน่นอนทำนองเดียวกัน 2กำลัง root x ก็คล้ายๆกันก็คือมีค่าเป็นบวกแน่นอน แต่ปรากฏว่าเรากำลังมีเลขที่เป็นบวกตัวหนึ่งไปเท่ากับเลขที่มันติดลบอยู่ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เป็นจริงไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ก็จะแก้หาค่า x ไม่ได้นั่นเอง ไปต่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เลยมี x อยู่ 2 ค่าคือ 1 กับ 4 ปัญหาคือว่าคำถามเนี่ยไปถามว่า เราต้องหาสมาชิก ของเซต A ให้ได้ ก็คือคำตอบนั่นแหละต้องหานะตอนนี้ก็จะมีคนเชื่อว่าคำตอบคือ 1 กับ 4 แล้วก็เอามาบวกกันตามที่โจทย์ถามโจทย์ต้องการผลบวกก็เลยตอบ1บวก4เป็น 5 แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาแก้สมการถ้ารู้สึกตัวว่าตอนที่เราแก้เนี่ยเรามีการยกกำลังสอง ในสมการเข้าไป มีการจัดหน้าตาที่มันแปลกๆเนี่ยให้สังหรณ์ใจไว้ด้วยว่าน่าจะมี x ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยลงเข้ามาด้วย หรือแม้กระทั่งอย่างข้อนี้เนี่ย เรา ไปทำตรงช่วงนี้กัน ตรงช่วงนี้เรามีการกำลังสองเข้าไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากว่าอาจจะมีคำตอบที่มันไม่ใช่เนี่ยลงเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่รู้ได้คือต้องตรวจคำตอบก่อน ก็เอา x เป็น 1 ที่มีเนี่ยไปแทนในโจทย์ดูว่า x เป็น 1ทำให้คำตอบเป็นจริงหรือไม่ แล้วก็แทน 4 ดูว่าเป็นจริงหรือไม่ ก็เริ่มต้นเลย เราจะมาเช็คตอนที่ x เป็น 1 ก่อน แทน x เป็น 1 เข้าไป ทางฝั่งซ้ายมือจะกลายเป็น 4กำลัง1ลบ4คูณกับ 4 นี่คือฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งขวามือได้ 3 คูณกับ 2กำลัง1บวก1ก็คือกำลัง2ปรากฏว่าฝั่งซ้ายมือนี่มันเป็นติดลบไปแล้ว4ลบ16เป็นลบ12อันนี้เป็น 12 ก็ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น x เป็น 1 ใช้ไม่ได้ กับอีกตัวหนึ่ง x เป็น 4 ใส่ 4 เข้าไปเป็น 4 คูณกับ 4กำลัง 2อีกฝั่งหนึ่งเป็น 3 คูณ 2กำลัง 4บวก2เป็น 6ทางซ้ายมือนี้ดึง 4กำลัง 3 ออก 4ลบ1นี้เป็น 3 คูณกับ2กำลัง 6ได้ 64 4กำลัง 3 ก็เป็น 64 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้มีค่าเท่ากันจริง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเซต A ที่พูดถึงเนี่ยมีเพียงแค่สมาชิกตัวเดียวก็คือ x เป็น 4 เท่านั้น เพราะฉะนั้นผลบวกข้อนี้ก็เลยตอบ 4 นั่นเอง มีแค่คนเดียว